อะไรอ่ะทำไมทำไมทำไมมัน
ตัวไกลมีตัวไกลแล้ว
มาแล้ว
ขึ้นแล้ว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 
พันแตกพัน เอ็ม เค แตก
เอาลุงลุงแทงให้ สุดสุดสุด
ตาย เอ็ม เค ตาย
แต่เอา เอ็ม เค เอ็ม เคตัวเต้เม็ดเดียวเต้ แม็กหมดแม็กมันหมดสวย
สวยนี่
เต้เก็บปืนก่อนเก็บแต่ปืนก่อนเก็บแต่ปืนน้อง
อย่าล็อกพี่อย่าล็อกไม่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 
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
มึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวก
ตายตายตายหนึ่งไอ้สองตาย
เข้าเล่นในโค้งสุดท้ายมึงกระแซบทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำ เอ็ม ซีทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไป
ตาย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 
ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สอนเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะด่าขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งมาเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครก็ช่วยไปต่อยแล้วก็ตี อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหนไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถ่เยี่ยไม่ค่อยภาคเพียงแต่สักเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกวนส้นตีนและเกรียน
เอ็นวีแตกเอ็นวีแตก
กำมาคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนดันพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อใน
ตาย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 
ชั้น rapper of the year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to kill me with this
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Big red by your mama lipstick you should watch your country cause she had a big bit
จริงพี่ เอ้า
Excuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad living feeling great with this bitch
กูได้สามร้อยเอ้า
Not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลงแล้วก็เลือกเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสัตว์มึงต้องเชื่อสร้างทีละฐานก็แค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลน่าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดี อย่าเพิ่งกวนส้นตีนป่าไม่มีสีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
ใครใครวะ
กูเนี่ยไอสัตว์
ไม่ไม่ใครอยู่
กูเนี่ยไอสัตว์ดูมึงดูกู มึงดูกู
ตัวเดียว ไม่กดดันเต้ไม่กดดันเต้
ไม่กดดันที่อะไรนี่ตามอยู่นะ
ใครเข้าใครอยู่
วิ่งอยู่
เต้ไหวเต้ไหวเต้ไหว สวย
ปิดปิด โลสีโลสีโลสี
เต้รับหัวเฮ้ย
แต่พี่กำลัง